มาต่อเกมที่สองครับรอบเก็บคะแนนครับ โอ้โหเกมแรกเป็น Illuminate นะ ที่คว้าแชมป์ไม่ได้ครับ Illuminate อาทิตย์นี้เริ่มมาแล้วครับ Illuminate มาดูแชมป์เกมที่แล้วก่อนเลยครับ นี่คนนี้เก็บไปห้านะโจนะครับมาดูสักหน่อยครับ ดูหน่อยครับโจนะครับ มาครับลายเครื่องบินจะเป็นยังไงเอ่ยโอ้โหขึ้นมาจากล่างเลยนะ น่าจะตรงยาวๆครับ ค่อนข้างไกลจากเคปทาวน์ครับ Illuminate วันนี้ทำไมมาในเฟซน้องๆบอกว่าทำไมพี่ไม่ stream ในเฟซครับทำไมพี่ไม่ stream ในเฟซวันนี้ก็เลยจัดให้พี่เบิร์ด เด็กๆขอมาก็เลยจัดให้ Illuminate ครับ เอ้าอันนี้เป็น Freedom Illuminate อะไรของกูเนี่ย Illuminate ครับลงมาที่หอนาฬิกา จับตั้งด่าด้วย Illuminate เดี๋ยว เอ็ม จี ครับมาอู่เรือครับที่เดิมครับ บูม บูมก็ที่เดิมเช่นกันครับ เอาแล้วเดลต้าเอ็กครับ คู่รักคู่แค้นคู่เดิมครับกลับไปอีกแล้วครับอู่เรือนรกนะ โอ้โหเดือดปุดๆตรงนี้ ได้มาก่อนหนึ่งครับแล้วก็เพื่อนน็อกไปอีกหนึ่งครับดาครับเพื่อจะชุบได้หรือเปล่า อืมแล้วดาร์กเลือดจะหมดแล้วเพื่อนโอ้โหหน้ามืดครับดาร์กไม่ไหวครับเป็นเดมอนิกครับเก็บงานดาร์กไปได้ครับ ยิงลักครับเหลือสามสามครับตอนนี้ครับไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบครับ โอ้โหคู่นี้ เหมือนโกรธกันมานะ ดูพี่ก้องนะครับรอสักครู่ครับน้องนัชนนท์นะ เมื่อกี้พอจับพี่ก้องปุ๊บพี่ก้องตายเลยเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า ลายครับเดมอนิกสาคูครับ เจอกับยิงลักครับ เลเจนด์ครับ แล้วก็ฟิกเซอร์ครับ โอ้โห ปุดปุดตรงนี้บอกเลยปุดปุดอ๋อแล้วมีเสียงปืนครับจากใครครับ โอ้เป็นยิ่งลักษณ์ครับ โอ้โห ได้น็อกไปก่อนแล้วเก็บงานออกไปเลยครับ โอ้โหเดมอนิก แห้งครับ ดี เอ็ม จี เหลือสองคนครับ ยุงลายกับ ยุงลายกับสาคู สาคูจะขึ้นไปเล่นที่สูงหรือเปล่าตรงนี้ อ้าวโห ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห มาเนียนๆครับ สาคูจะว่าไงครับ ทิ้งยุงลายไว้ข้างล่างคนเดียวตรงนี้ โอ้โห แล้วจะได้ฟรีหรือเปล่า สาคูกดไปแล้ว กดไปแล้วได้หรือเปล่า โอ้โห ยังคัด ยังคัดแล้วเหมือนจะน็อกนะ โอ้โห ลงไปแดนครับตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นใครครับ แล้วก็น่าจะเก็บงานไม่ยากครับ ฟิกเซอร์ครับ โดนเก็บจากเกมอีกหนึ่งคนครับ เอาแล้วเห็นยิงฟรี โอ้โห แล้วได้ไปอีกหนึ่งน็อกครับ ยังไง ยังไง โอ้โห ครับให้เพื่อนสวยจัดๆครับ สาคูครับ ยุงลายจะไปเก็บงานเลยหรือเปล่าครับ เหลือแค่คนเดียวตรงนี้ครับ เดลต้าเอ็กครับ เอาแล้วเป็น ซี จี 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 ครับ จบไปแล้วครับ โอ้โห ไปเจอกับใครอีกแล้วครับ โอ้โห หลายไฟนะครับ เกมนี้ เป็นสปิริตกอนครับ เก็บ ซี จี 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 ออกจากเกมไปเลยครับ กลับมาดูที่เดิมครับ ไม่ทันแล้วตรงเมื่อกี้ แล้วเป็นสาคูครับ โอ้โห ได้แห้งตาย อ่า เป็น ฟิกเซอร์หรือเปล่า ไม่ใช่ดิ น่าจะเป็นนะครับ โอ้โห แล้วเหมือน โอ้โห เพื่อนแจ้งหรือเปล่าครับว่าโคตรเจ็บ ซากเกินตรงนี้ยังไงเลเจนด์ไหวหรือเปล่าแล้วไม่ไหวครับ โอ้โห โดนสะกิดก็ตายนะเลเจนด์ครับตรงนี้ โอ้โห เป็น ดี เอ็ม จี ครับที่เก็บเดลต้าเอ็กไปได้ครับแล้วบูมครับก็น่าจะรู้หรือเปล่าว่าตรงนั้นมันไฟกันแล้วนะเพื่อน เอ้าฮังกี้หลุดปะครับเนี่ย โอ้โห ฮังกี้แช่น้ำครับเกมนี้ โอ้โห ร้อนนะฮังกี้ เหลือสามคนครับบูม โอ้โห เป็นเดลต้าเอ็กกับเอ้าไก่ปิ้งครับ โอ้โห ให้ดอกไม้เฉย เป็นเดลต้าเอ็กกับ ซี จี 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 ครับที่เกมไวครับสำหรับรอบที่สองนี้นะ เอา เอา ทำไมวันนี้มันร้อนเหรอ วันนี้มันร้อนปะเนี่ย โอ้โห ว่ายน้ำกันยับยับครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีนะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีแรงห้องสร้างห้องซ้อมดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เอ็ก เอ็ก แอล Lady ครับ เอ็ก เอ็ก แอล X นะครับ จากคุณขวัญนะ แล้วเมื่อกี้มันมีประเด็นนะ เหมือน บี วัน เหมือน บี วัน แดนไปหรือเปล่า ปุ่มแซดครับ อ้าวแล้วมะม่วงเจอกับใครตรงนี้แล้วโดนสวนมาครับมะม่วงโอ้โหล่วงเลยครับ โอ้โหถึงเป็นมะม่วงก็ล่วงได้ไม่เกี่ยวครับตรงนี้ครับเป็นติวลี่ครับ ติวลี่โดนเก็บจากเกมไปก่อนครับยังไงครับ โอ พี เอส Zombie ครับ เหลือสองคนกับ อันนี้เหลือสามครับ เอ็ก เอ็ก แอล เอ็กซ์ ครับ ลีโอ โอ้โห และลีโอไม่เห็นขวาครับ โอ้โห ลงไปแดน เหลือกูหลอนกับอาร์มจังครับ กูหลอนน่าจะขึ้นไปเล่นไฮกราวด์ครับตรงนี้ โอ้โห แล้วเนตแตก บอกเลยว่าแตก โอ้โห เป็นภาพสยองนะ ระเบิดขนาดนี้ แล้วยังไงครับ คู่นี้จะว่าไงครับ โอ้โห เหลือสองสองครับ รีบกินข้าวกันหรือเปล่าวันนี้ครับ โอ้โห บวกกันเร็วเกิน อือหือ ยังทรงๆกันอยู่ครับ น่าจะยัง น่าจะยังเงียบๆครับตรงนี้ครับ ไปดูที่อื่นกันบ้างไหมเอ่ย ก็ยังไม่เข้าบ้านกันนะ มาดูที่อื่นกันบ้างครับ เอ็ก เอ็ก แอล Lady ครับ กระเถิบมาที่หอนาฬิกาที่ Illuminate เขาฟาร์มกันนะครับ เขาไปแล้วหรือยังมาดูครับ อาจจะกระเถิบมาแล้วนะ มาหา position กันก่อนครับ Illuminate ครับ โอ้โห ค่อนข้างกลางวงเลยนะ บริเวณพีคครับ เอายังไงครับตรงนี้ มี มีเสียงตีดมาครับ มีเพื่อนบ้านหรือเปล่าครับบ้านหลังนี้ โอ้แล้วเจอครับ ยังไงโอ้โหแล้วโดนสวนครับ ยิงบู ยิงบูตรงนี้ นัวเนีย นัวเนีย ยัตตินว่าไงครับ โอ้โห โอ้โห ดูใครดีวะเนี่ย แล้วเก็บไปก่อนครับ เป็นไซเบอร์ครับ แต่เสียนิวไปก่อนครับ อิลูมิเนต ไงครับ ยังไงดี ตรงนี้โจนะครับ ได้แห้งตายกูธนาไปครับ เอาแล้วโดนสวนมาครับ ยิงบูครับ โอ้โห นัวเนีย ยังไง เหลือสองคนครับอิลูมิเนตครับ โอ้โหแล้วเจ็บหนักอยู่เหมือนกันครับจัสตินครับ จะกั้นใจพันยาไหม โอ้โหเหลือกี่คนครับไซเบอร์เหลือเคนคุงคนเดียวครับอิลูมิเนตเหลือสองครับจัสตินกับโจนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม สู้ๆครับจากณัฐพลนะครับโอ้โหต้องเอาหน่อยครับ เอ็กซ์ เอ็ม ครับ ดันเข้ามาแล้วครับ มาดูมุมเคนคุงครับเคนคุงจะไหวไหมเคนคุงจะไหวไหมแล้วไม่ไหวครับจัสตินกระโดดยิงครับโอ้โห เป็นไซเบอร์ครับโดนเก็บออกจากเกมไหมครับ โอ้โหพี่ก้องเราไปแล้วนะพี่ก้อง โอ้แต่เสียไปสองครับอิลูมิเนต แต่ก็ประมาทไม่ได้ครับโจนะเคยเหลือคนเดียวครับอาทิตย์ที่แล้วครับแต่ทำแสบไว้เหลือเกิน มาดูฟรีดอมกันบ้างครับ ฮาร์ดี้ครับ พี เอส ซี ยู ห้าห้าห้า บรูโน่ครับแล้วก็แบ็กเซเว่นครับ สาวๆยังไม่ได้เข้าวงกันมาครับตรงนี้โอ้โหแล้ววงบีบไปโอชินกพีครับ โอ้โหเหมือนเหมือน comeback ครับฮังกี้ครับโอ้โห นึกว่าหลุดครับ เอ้าแต่เป็นเพชรครับ อยู่โคตรไกล ผมจำไม่ได้ว่าเป็นใครที่หลุดนะครับเอาแล้วตรงนี้เหมือนมีประเด็นครับเขาหมูครับโหไม่อยากอ่านชื่อนี้เลยหิวแล้วกูหลอนครับคนสุดท้ายโดนเก็บมาจากเกมไหมครับ โอ้ เอ็ก เอล เอ ครับ เผาหมูว่าไงครับ แล้วเผาหมูเจอโอ้โหกดไปหนึ่งแดน โอ้โหเข้าหัวเลยนะ แล้วเหมือนมีเพื่อนอ้อมให้หรือเปล่าครับพังกี้ฉีกขวามาตรงนี้ครับ ยังไงครับพังกี้ เอาแล้วเหมือนนอนปวดท้องไปแล้วพังกี้เข้าหลังแล้วก็เก็บงานครับ X Motion ครับออกจากเกมไปเลยครับ โอ้แต่เผาหมูน็อกนะน่าจะดึงได้มีปัญหาครับ เอาโซต้าก็โหยังไม่หายร้อนเนี่ยครับโซต้า พี่ก้องตายยังครับพี่ก้องไปแล้วครับน้องนัชนนท์ครับพี่ก้อง เอ็ก วี กูหลอนแบกสองตาติด <laughs> ด่ายับ โอ้เหลือ เหลือกูหลอนคนเดียวสองเกมเลยนะเมื่อกี้ แต่ไม่ไหวครับคนเดียว เอ็ก เอ็ก แอล Lady ยังอยู่ครบสี่ครับ Spirit God เหลือสาม แชมป์เกมที่แล้วของเราครับ Illuminate ครับ โอ้โห กลางวงจัดๆเลยนะ Illuminate น่าจะได้ยาวๆครับตรงนี้ ฟรีดอมก็เข้าวงมาแล้วครับ เอาแล้วเหมือนเจอครับ ฮาร์ดี้ครับ หมดไปตรงนี้เขากลางไอวอลมาก่อนนะ เอฟ ซี สายน้อยครับ โอ้โห เมื่อกี้ผมเห็นสายน้อยแชร์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ พิมพ์พูดคุยทักทายกับผมได้นะครับ ผมยังมือใหม่นะ ยังมือใหม่นะครับ เอาหาดีตรงนี้ครับ โอ้โห ใครวิ่งผ่านแล้วมีซ้าย โอ้โห ไม่เห็นครับ ซี ยู โอ้โห มีซ้ายใกล้ครับ หาดีเซฟเพื่อนขึ้นมาก่อนครับ ว่าไงครับตรงนี้ พี่ๆเขาน่าจะตื่นสนามครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเดือด จัดไปครับ น้องอ่าอภิวัตรครับ ดับเบิลยู ดี ปูนปูนครับ ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู ดี วันนี้เปลี่ยนชื่อเป็น Sleepy แล้วนะ ดับเบิลยู ดี ครับ โอ้โห แล้วอยู่ในวงด้วยครับ ฟรีดอม อ่ะแล้วบูมแมนไปเก็บ โอ้โห จัสตินครับ โอ้โห อิลูมิเนตกับบูมเอ็มจีครับ ยังไงครับ เหลือโจนะคนเดียวครับ โอ้โห แล้วบูมครบสี่ด้วยนะ โอ้โห โจนะบอกไปดีกว่าครับ ไม่ไหวครับ เอาแล้วเหมือนข้างหน้าเจอครับ โจนะ โอ้โห กั้นใจวิ่งมาบ้านนี้ก่อนหรือเปล่าครับ มี อีโวตไหมอาทิตย์นี้ไม่มี อีโวตนะครับ อีโวตไม่สะดวกมาซ้อมนะครับ เป็น ซี จี จี มาแทนนะครับวันนี้ โจนะครับ เอาแล้ว โอ้โห ไก่ปิ้งไปเคาะใครครับ โอ้แล้วก็เก็บฮาร์ดี้ออกจากเกมไปก่อนครับ แล้วแบ็กเซเว่นก็เหมือนจะโดนด้วยนะ โอ้โห เหลือแค่สองคนครับ ซี ยู กับบูโน่ก็ไปแล้วครับ ไม่อยู่แล้วครับ โอ้โห เสียไปสองครับ ฟรีดอม โอ้โห เกมนี้บูมเหลือสี่นะ จะมาหรือเปล่าครับ บูม เอ็ม จี ครับ เมื่อวานก็เก็บแชมป์เกมที่สองไปได้นะ ได้ไปแล้วห้า kill ครับเพชรหนึ่งครับพังกี้สองแล้วไก่ปิ้งอีกสองครับโจนะครับไปเก็บยุงลายโอ้โหบอกแล้วว่าโจนะเหลือคนเดียวก็ประมาทไม่ได้ครับ โอ้โหได้เพิ่มมาอีกหนึ่ง kill ครับอิลูมิเนตครับ จัดไปแล้วสี่ครับโจนะสลีปปี้ครับน้องปิยวัฒน์ครับ น่าจะยังอยู่หรือเปล่าสลีปปี้อยู่เหลือสามครับ อืมโจนะนี่แสบเกิน มาดู skill โจนะกันครับ โอ้โหแล้ววงมาบีบ โอ้โหสองบ้านนะนี่อย่างก๊อต มีใครอยู่หรือเปล่าโอ้โหเป็น บูมเอ็มจีครับ ที่น่าจะชิดได้นะ เอ็ก แอล เอ็ก เอ็ก แอล ทั้งสองทีมสู้ๆนะครับเยิบๆ น้องอภิวัตเดี๋ยวจบวันนี้นะทักมาหาพี่ด้วยนะครับ ยังไงครับเพชรครับ โอ้แล้วบูโน่ครับไปได้ใครครับโอ้โหแล้ววิ่งกันเพียบเลยครับบูมบอกโอ้โหใครมันมาวิ่งตรงนั้นวะนะโอ้โหแล้วซ้ายครับซ้ายอย่างฟรีเห็นหรือเปล่าครับไก่ปิ้งเขากลางไอ้วอลมาก่อนครับ โอ้โหตรงนี้ โอ้โห วิ่งกันอย่างเยอะครับสาวๆ เอ็ก แอล Lady ครับโอ้โหแล้ว หมดหรือเปล่าครับ โอ้โหเพชรบอกต้องเอาอ่ะตัวนี้ไม่ได้ต้องเอาต้องเอา เพชรครับวิ่งดาวมาว่าไงครับเหลือคนเดียว เอ็ก แอล Lady เอ็ก แอล Lady ยังไงโอ้โหเอ้าแล้วเป็นวิดดอมครับไม่ใช่ เอ็ก แอล Lady ครับ เอ้า เอ็ก แอล Lady ไปโดนตรงไหนวะนะเมื่อกี้ เอ้าอีหยังวะ โอ้โหอย่างวืดครับตอนนี้ด้วย เอ็ก แอล Lady ครับ เหลือสามทีมครับฟรีดอมสองครับบูม เอ็ม จี สี่ครับแล้วก็อิลูมิเนตอีกหนึ่งครับ โอ้โหโจ้นะแบกมายัน top สามอีกแล้วครับเกมนี้ อ่ะแล้วเหมือนเจอครับโจนะโจนะเห็นหรือเปล่าโอ้โหแล้วเขากลางไอ้วอลทันครับ โจนะว่าไงใครจะเป็นกำนันตัวจริงครับฟักลูกซองมาก่อน โอ้โหใครจะเป็นโนหนึ่งกำนันตรงนี้โอ้โหแล้วเนตมา โอ้โหโจนะว่าไงโจนะว่าไงแล้วไม่ไหวครับเป็นโอ้โหใครวะนะ เป็นบูมเพชรครับโอ้โหเก็บโจนะจากเกมมาแล้วตอนนี้ครับเป็นบูมเอ็มจีครับคว้าแชมป์เกมที่สองไปได้ครับ โอ้โห เป็นเพชรครับที่เหลี่ยมดีกว่าครับเมื่อกี้ครับโอ้โหเก็บโจนะไปได้ครับ จัดมาอีกแล้วครับบูมเอ็มจีครับโอ้โหเก็บแชมป์เกมที่สองเหมือนเมื่อวานเลยนะเมื่อวานก็เก็บแชมป์เกมที่สองมาได้ครับเมื่อวานได้คะแนนไปเยอะมากครับ วันนี้ยิงไปทั้งหมด ไม่ใช่วันนี้ดิเกมนี้ยิงไปทั้งหมดเอ่อ สิบสาม kill ครับบูมเอ็มจีครับเผาหมูสองครับเพชรสี่ครับฮังกี้สองและไก่ปิ้งคนเดียวซัดไปห้าครับโอ้โหไก่ปิ้ง เกิน ที่สองเป็นฟรีดอมครับ เก็บไปทั้งหมดสี่ kill ครับบูโน่หนึ่งครับแล้วก็ พี เอส ซี ยู ห้าห้าเก็บไปสามครับ ที่สามเป็นอิลูมิเนตครับโอ้โหโจนะเก็บไปสี่ครับจัสตินเก็บไปสองครับเป็นหก kill ครับอิลูมิเนต ที่สี่เป็นสลีปปี้ห้าห้าครับเก็บไปได้ทั้งหมดหนึ่ง kill ครับจากอาร์ม ที่ห้าเป็นเอ่อสปิริตกอดครับเก็บไปทั้งหมดสี่ kill ครับเค้กจังหนึ่งครับแล้วก็ ดี จี เค ครับเก็บไปสามครับ ที่หกเป็น เอ็ก เอ็ก แอล Lady ครับ เก็บไปไม่ได้นะ เอ็ก เอ็ก แอล Lady ครับ เอ็ก เอ็ก แอล Lady อยู่ไหนเนี่ย ที่เจ็ดเป็น ดี เอ็ม จี ครับเก็บไปทั้งหมดสี่ kill ครับยุงลายหนึ่งครับเดวนิกหนึ่งแล้วก็สามคูอีกสองครับ ที่แปดเป็นเอ่อ X Motion นะครับ X Motion เก็บทั้งหมดสี่ kill ครับบูม Z สองครับมะม่วงหนึ่งแล้วก็ซอมบี้อีกหนึ่งครับ X Motion X Motion X Motion ที่เก้าเป็น เอ็ก เอ็ก แอล คูณสองครับได้ทั้งหมดสอง kill ครับกูหลอนหนึ่งแล้วก็ลีโออีกหนึ่งครับ ที่สิบเป็นไซเบอร์ครับไซเบอร์ได้ไปสอง kill ครับจากเคนคุงนะ ที่สิบเอ็ดเป็น Delta X ครับเก็บไปทั้งหมดสอง kill จากยิ่งลักษณ์ครับ ที่สิบสองเป็น ซี จี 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 ครับได้มาหนึ่ง kill จากทานอส